ครับมาถึงโรงเรียนที่ แปด นะครับ เอาล่ะ ความสุขความสนุกก็ต่อเนื่องกันเลย เมื่อกี้สะกดใจมาแล้วครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศฟังเพลงพริกขี้หนูบ้างเอ้ย จะสนุกนะครับ อย่าลืมนะครับส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆตลอดการประกวดนะครับ จากโรงเรียนแย้มสอาดรังสิตนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้พริกขี้หนูด้วย
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากจะพริกขี้หนูปานั้นเชียร์ ตัวนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะท้องเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรเราได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องชิมให้เข็ด เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากจะพริกขี้หนูปานั้นเชียร์ ตัวนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะท้องเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรเราได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องชิมให้เข็ด อยากจะลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องชิมให้เข็ด
พริกขี้หนู โอ้ ทางเราต้องขอบคุณคุณชายหมอด้วยนะครับ คุณชายพุทธิพัฒน์ไปตัดผมมาหรือเปล่าครับ โอเคขอบคุณครับ โอ้แฟนคลับเกียวกาวเจอกันหนึ่งวันบางคนมาตามน้องมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับสามารถ add ไอ จี น้องเขาได้ <laughs> นี่ก็เป็นความน่ารักนะครับ